ดูข่าวการแจกเงินของรัฐบาลต้องดูช่องนี้ ช่อง satangmedia ยิ่งดูยิ่งได้เงิน ข่าวดีบัตรคนจนจะได้รับเงินเยียวยาเพิ่มเติมคนละ ห้าร้อย บาทในวันที่ แปด ตุลาคมนี้นะครับสำหรับข่าวนี้เป็นข่าวจริงจากรัฐบาล ล่าสุดนี้นะครับรัฐบาลบอกว่าไม่ต้องรอ ตอนแรกเนี่ยเขาประกาศว่าจะมีการจ่ายเงินเพิ่มนะครับโอนเงินซื้อของเนี่ยห้าร้อย บาทในวันที่ สิบห้า ตุลาคมใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ไม่ต้องรอแล้ว ก่อนที่จะไปดูข่าวนี้นะครับหากคุณผู้ชมชอบข่าวการแจกเงินของรัฐบาลไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร หรือมีสิทธิ์อะไรก็ตามถ้าคุณเป็นคนไทย สตางค์จะไปหาข่าวนั้นมาให้ แล้วก็มาบอกคุณนะครับ อยากติดตามข่าวสารไม่ยากครับ กดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง satangmedia ช่องนี้ยิ่งดูยิ่งได้เงิน และที่สำคัญครับสตางค์มีบริการส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอโทรศัพท์ฟรีไม่คิดตังค์ขอแค่คุณกดกระดิ่ง เมื่อสตางค์ได้รับข่าวการแจกเงินปั๊บสตางค์จะส่งให้คุณที่โทรศัพท์มือถือคุณทันที ต้องกดกระดิ่งเท่านั้น บริการนี้ฟรีไม่คิดตังค์กับรายการสาระแชร์ประชารัฐคลิปวิดีโอสั้นหากระชับดูแลเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้อ่ะสตางค์ได้รับข่าวนะครับจากสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งกรมประชาสัมพันธ์กรมประชาสัมพันธ์เป็นหน่วยงานของรัฐบาลที่ประชาสัมพันธ์ข่าวของรัฐบาลโดยตรงนะครับ ล่าสุดเนี่ยเขาได้มีการโพสต์ออกมาว่าเงินเพิ่มเติมที่ซื้อของให้กับบัตรคนจน หรือคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของเดือนตุลาคมนี้ ห้าร้อย บาท จะมีการจ่ายในวันที่ แปด ตุลาคมนี้นะครับ ส่วนเมื่อวานนี้วันที่ หนึ่ง ตุลาเนี่ยก็จะเป็นเงิน สองร้อย สามร้อย ที่คุณผู้ชมเนี่ยได้เป็นปกติ แต่เงินเพิ่มเติมที่เยียวยาให้เพิ่มเติมเนี่ยห้าร้อยเนี่ยวันที่ แปด ตุลาคมนี้สามารถนำบัตรไปรูดซื้อของได้เลย เพราะไม่ใช่เป็นเงินสดนะครับ คุณไม่ต้องไปกดนะ ใช้รูดซื้อของ แปด ตุลาคมนี้ ส่วนเดือนหน้าเดือนพฤศจิกาก็จะได้อีก ห้าร้อย นะครับ ในวันที่ หนึ่ง เลย และอีก หนึ่ง เดือน เดือนธันวาคมเดือนสุดท้าย ก็จะได้อีก ห้าร้อย ได้วันที่ หนึ่ง ธันวาคมเหมือนกันครับและนี่ก็คือข่าวที่อัปเดตล่าสุด และเป็นหน่วยงานที่เช็คและเชื่อถือได้จากกรมประชาสัมพันธ์โดยรัฐบาลนะครับ หวังว่าคุณผู้ชมท่านใดที่รอเงิน ห้าร้อย แปด ตุลาคมนี้เจอกันครับ เดี๋ยวสตางค์จะไปตามข่าวการแจกเงินต่อนะครับ แต่ว่ามีข่าวการแจกเงินโครงการอะไรมาฝากคุณผู้ชม อย่าพลาดเด็ดขาดครับ กดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ที่สำคัญครับ ช่อง satangmedia กดติดตามด้วย เพราะช่องนี้ยิ่งดูยิ่งได้เงินสตางค์จะนำข่าวการแจกเงินของรัฐบาลมาให้คุณผู้ชมในทุกๆวัน และถ้าอยากรู้ข่าวก่อนใครนะครับ สตางค์มีบริการส่งข่าวถึงโทรศัพท์มือถือของท่าน เพียงแค่กดกระดิ่งตรงนี้นะครับ สตางค์จะแจ้งเตือนไปทันทีว่ามีข่าวการแจกเงินอะไรบ้าง คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบริการนี้ฟรีไม่คิดตังค์นะครับ ถ้าคุณรู้ข่าวช้าอาจจะอดได้เงินก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดกระดิ่ง กับรายการสาระแชร์ประชารัฐคลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแลเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ อย่าเพิ่งหยุดคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะบอกคุณผู้ชมไว้สิทธิประโยชน์ในการรับชมช่องนี้ ช่อง satangmedia นี้นะครับเรามี สาม รายการด้วยกันนะครับ หนึ่ง รายการสาระแชร์ประชารัฐ รายการนี้คุณจะได้รับรู้เกี่ยวกับการแจกเงินของรัฐบาลทุกโครงการ รายการที่ สอง ก็คือสาระแชร์สินเชื่อเพื่อคุณ ถ้าหากว่าคุณไม่อยากเป็นหนี้นอกระบบ ถ้าหากว่าคุณอยากจะกู้เงินธนาคารใดธนาคารหนึ่ง หรือแหล่งกู้เงินที่ดอกเบี้ยไม่สูงมากและผ่อนแบบสบายๆแบบถูกกฎหมาย อย่าลืมติดตามรายการสาระแชร์สินเชื่อเพื่อคุณนะครับ และรายการที่สามครับคือรายการสาระแชร์หางานหาเงิน รายการนี้ทำขึ้นเพื่อให้กับคุณผู้ชมท่านใดที่กำลังว่างงานอยู่ หรือหากคนรอบตัวของคุณกำลังมองหางาน สตางค์จะมีงานต่างๆที่เขาประกาศรับสมัครทั่วประเทศให้คุณได้รับทราบ หากว่าตำแหน่งนั้นเป็นของคุณ คุณจะมีโอกาสได้งานและได้เงินครับ และนี่คือสามรายการที่จะช่วยให้คุณยิ่งดูยิ่งได้เงิน อย่าลืมกดติดตามช่อง satangmedia